พี่บังไฟ แล้วแหล่เด็จะบังไฟเรา
อุ้ยห้าร้อยคนดูแล้วค่ะ
โอ้โอ้
เย้
เย้
มุงเลยนี่ นี่ผมชอบแบบ มุง
นี่ห้าร้อยคนดูแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มุงมันจะได้ feel แบบว่าฉันเพลประมาณนี้
กด กดใจ กดใจกดหัวใจรัวๆกดแชร์
เอ ฟ ซี จาก
เอฟ ซี จากบุรีรัมย์ค่
บุรีรัมย์กับมา
จากอินเดีย
ะ
นะครับผม
กับมี
ฮะ
เอฟ ซี จากอินเดียกับมีป้าติโทเดี๋ยวก็อยู่ไก่
ว้า อีพออีเม
พูดกลางด้วย
ทักทายจากเยอะ
ไปเฮ็ดหยังเนาะอยู่
ค่ะพี่
มันค่ะ
ทางผม
ก้อง
อ่ะ
อืม
ใครใครกำลังรับชมอยู่ทางจังหวัดไหนบ้าง
อืม
อ่า
อืม
คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยค่ะ
ครับผมคอมเมนต์มาบอกแน่
มาบอกน้องในวายูจังหวัดไหนเนี่ยนี่
อืม พี่น้องอยู่แก่ใดเนาะพี่น้องพากันอยู่แก่ใดเนาะเฮ็ดหยังอยู่เนาะตอนนี้เนาะ
ไม่ได้ยินคำนี้จะเยอะเยอะเลย
พากันอยู่แก่ไหนดีเนาะนี่เนาะ
อยู่มุมไหนซอกไหน
น้องก้องพูดไทย เอฟ ซี นี่อย่างนี้ฟังอีสานไม่ออกว่าซั่น โอ้ย <coughs> ติดตาม
สบายดีเจ้าคนเวียงจันเด้อรักกล่องรักโตเกียวเด้อ
อืม วัดอยู่
ภาษาลาว
ภูเก็ตก็มาบาดนี้พี่น้อง
นี่ คุณน้ำฝน
ทางโอ้อยู่คนละแก่โลกเลยว่ะ
เดนมาร์กก็มีเด้
โอ้
ป้าติโท
ขอบพระคุณเด้อครับ เอฟ ซี
การ
พญาเซิง
การจะนะการนะจ๊ะ
กาญจนบุรี
ใช่แล้ว
ลำ
ระยอง โอ้ เอฟ ซี อยู่ทุกมุมจริงๆ
แม่นครับผมเอาขอคนดูจักพันคนผมสิดีดกีตาร์สู่ฟังเพราะว่าผมบ่เคยไปดีดกีตาร์ให้ไผฟังนี่
อ่า ป้า เขาต้องฟังกีตาร์อะไรเมื่อนี่
แม่นครับอาชีพ
เราต้องให้ให้น้องร้องเพลงให้ฟัง ด้วย
อืมสบายดี
นี่เลย
อยู่เมี่ยงไหนล่ะนะ
ไหน เวียงจันทร์คนลาวเหรอภาษาลาวเหรอ
แม่นครับ เมี่ยงทาเมี่ยงไหนวะโอ้ยผม อ่านเล่าบ่ได้
ภาษาลาว
อ่านลาวบ่ได้ปอซัน
อืม แต่ว่ากับลัง
แต่อ่านได้อยู่
หนองบัวลำพูจ้าศรีสะเกษจ้า
ค่ำกับอ่านได้อะ อืม
สมุทรสาครชลบุร
ศรีสะเกษชลีบุรีอ่ะห้าร้อยเจ็ดสิบสองคนค่ะหอดหนึ่งพันคนเซเลนกีตาร์ให้ฟังมาสั่น
แม่นครับผม
แชร์ออกไปแชร์ออกไป
แชร์ค่ะฝากแชร์ให้หน่อย
ฝากกดแชร์ซอยพญาเซิงเลยนะครับพี่น้อง ไปได้เนาะทางทีมงานอืม
พยายามเซ็น
กินข้าวกินน้ำละบ่ โอ้คนกำลังเข้ามาเบิ่งเอ้าสวัสดีหกร้อยท่านนะครับผมเข้ามาแล้ว
อ่ะหนึ่งพันหนึ่งพันเอาเสร็จละกิ้งเอาไป
อืม
ติ้ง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 
ไว้เสร็จละ
คือบ่ติงซะน่ะ
มานี่ละติโต
มง
อยากจะมันเก็บ
มือผมนี่แหละครับจีเจียว
นั่น
ที่แห้งไรกระไดเนาะ
ขอนแก่นครับว่าสัน
จากฝรั่งเศส จะมาบาดโว้ ไปเฮ็ดหยังอยู่เนาะอยู่ไกลแท้ อืมโอ้ยสงสารดิพี่น้องไปอยู่ทางบ้านทางไกล
ต่างบ้านต่างเมือง
แม่นครับผมสู้ๆเด้อทางนี้ก็สู้คือกันครับ ลูกสามคนเนาะอืม อายุหน่อยบ่แม่นเงินล้านเด้อายุหน่อยเขาเขามีแต่อายุน้อยร้อยล้านเนาะอายุหน่อยร้อยลูก
เออ
โอ้ยเนาะอืม
เออได้นะ
อายุน้อยร้อยลูก
เกาหลีค่ะโอ้อยู่ไกลมาก
เอ้าใกล้สิเจ็ดร้อยแล้วตอนนี้ดันขึ้น
มามา มามา
บอกขอแล้วหนึ่งแชร์
ในขอคนละหนึ่ง
ขอคนละ
คนละหนึ่งแช่ครับผม
แชร์
อยู่ใส่ละเนาะดอมกำลังใจกล่องว่าอยู่อยู่ใส่เนาะพักกันแช่ในเด้อพี่น้อง มันจังสิเห็นสู่ผู้สู่คน
กดแชร์นะคะฝากแชร์ให้น้องด้วย
กดแชร์ไปคนที่ยังไม่ได้ดูนะครับผมเผื่อคนอยากมาฟัง พญาเสื่องเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง
เพื่อนว่าบอกเพื่อนพอจอกอสู้ฟังแน่
ว่าจะก่อโอ้หลายเรื่องหลายเล่าวครับ อยู่นำกันมาตั้งแต่อีพีหนึ่ง
มอง มองเห็นไหมคะ
เราในไรน่าจะบ่จบ
ไม่เห็น
ต้องปูสาดนาง
อ่านได้หนังจัง
อา อายุน้อย
อ่าในนั้นแหละ
จังเห็น อ่านใน
อายุน้อยร้อยลูก
อายุน้อยลอยน้ำมาซะนะ
อายุอายุน้อยร้อยน้ำ
อายุน้อย
ร้อยอุ้ย
น้อยลูก
อุ้ย
อุ้ย
อายุร้อยอายุน้อยร้อย
อุ้ย
น้ำอะไรน้ำกาแฟค่ะ นะ
น้ำเนื้ออื่นเด้อพี่น้องอืม
น้ำกาแฟเด้อ
ช่วยไหม
ทีมงานของผู้ใหญ่นาหาทุกคนเลย ยู เอฟ ซี น่ารักมากเลย
อืมขอบพระคุณหลายๆครับผมแช่แล้ววาสันเนอะ
พอแล้วพอแล้ว
สุดยอดครับผม
อ่าวันนี้จะมาทำอะไรคะวันนี้จะมากินกาแฟให้ทุกคนดูแมนบอ
อายุน้อยน้อยนะ แมนครับผม
ปกติกินกาแฟไหมคะ
ไม่ค่อยกินครับผม
แต่วันนี้ต้องกิน
แต่ว่า
ปกติไม่กินกาแฟนะ
ละมือ ฮะ
ปกติกินกาแฟไหม
สามมื้อกินเทื่อหนึ่งครับ
สามมื้อกินเท่านึงแต่หันซิมตัวนี้แล้วเนี่ยสิได้กินคู่มือเลยเด้
แมน มึงเอาหาอันเก่า เขาเอิ้นโต๊ะเอิ้นนั่งเก้าอี้เก้าอี้ก็กระนั่งไก่กระโต๊ะ
ตัง
ตัง
อ๋อโต๊ะตังโอเค
อีตกตัง
โต๊ะตัง ให้ก็เล่าออกกัน
พ่อพญาเซิงแห่งเมืองโตเกียวมิวสิค เซิง แม่แชร์ห้าแชร์แล้วจ้า
คนนั้นภาคกลางเขาจะไม่รู้ดิ ว่า
ลูกสาม
เสื่องคืออะไร
ลูกสามคนแล้วก็พอเดอร์พอบอ
พ่อล่ะครับสามคนนี้กัน
แชร์แล้วค่ะเขาบอกว่าอะไรเนี่ยกล้องไม่ไปร้อยเอ็ดกับครูชินจังหรอ
ไปครับผมตอนนี้แต่ว่าไม่ให้กำลังใจกล้องว่าอยู่ก่อน
อ่า กดกดใจกดใจเออกดแชร์ให้น้องเด้อ
หอมบอ
ชื่นใจบ่ชื่นใจบ่
โอ้ยหอมหอมหอม
หอมบอ บอก
เป็นไงบ้างอู้กิน
เป็นไง
กินวะพี่
เป็นไงบ้างรีวิวหน่อย
หอมหอมตรงแต่บอสเนี่ยเปิดซองผมเนาะ
จริง
กินออกมาแบบนอกจอเลยนะนี่
พูดนั่นนี่นี่ก็อยากกินน้ำได้นี่
อ๋อสวัสดีคนดูเจ็ดร้อยนะฮะผม
เอ๊
เอ๊
เออ
เฮ้ยใกล้สิฮอดหนึ่งพันแล้ว หนึ่งพันแล้วคันหนึ่งพันนี่ดีกีตาร์เป็นฟังเลยนี่เด้
แม่นครับ
อ่า
พี่น้องอันน้ำมือนี่ผมนี่ผมเป็นอย่างนี้นี่ แก้วครับ แม่ครับผม กาแฟสมอืม
กาแฟสูง
แม่สวม
เห็นเห็นเห็นเคยเห็นมั้
เคยเห็นครับ
เห็นผู้ใดเป็นพรีเซนเตอร์
ไปบ้าน เออเห็นผู้ใหญ่บ้านไปไหนอยู่
เป็นไหมได้ไหมบ้างอ่า
แม่นครับผม
พยาบาลใด
ใคร
พยาบาลใด
ใครเป็นพรีเซนเตอร์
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 อ่ะเดี๋ยวจะถามว่า
อาจจะถามก่อนใครเป็นพรีเซนเตอร์
เพิ่นเป็นหมอตัว
เหตุการณ์บาดมาบ่เนาะแบบนี้เนาะ
เพิ่นเป็นไผล่ะ
ใครเป็นพรีเซนเตอร์นี่
เอาก็ไม่เขียน
รูปนี้เลยนี่รูปนี้เลยนี่
นี่
ใคร
เพิ่นนั่นเป็นนั่นซื้อนกเอี้ยงครับผม
นกเอี้ยงอ๋อ
มันตอบดูไม่ได้อะเนี่ย
ได้แล้วเนาะ เอฟ ซี อันอันยังก็
โอ้ยก็เลยสิว่า
ไม่เห็นแล้ว
ก็เลยสิว่าได้ค่าตัว
เออ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นซื้อพี่นกแก้วนะครับ บ่แม่นนกเอี้ยงนะครับ
ไม่นกเอียงนกแก้ว
ของพี่นุ๊กพี่นุ๊กพี่เบิร์
ของพี่นุ๊กพี่เบิร์นพี่เบิ้ลปทุมราช
ครับ เพิ่นซื้อพี่นกครับผมเพิ่นไปเตะบอลน้ำผมอยู่เหมือน
อ่ะแล้วทำไมถึง
แต่ว่า แต่ว่าสิมีเสื้อไผ่อยู่
นกกระเบิ้ล
เคยเห็นอยู่เคยเห็นอยู่ครับผมเพิ่นนั่นคืออันไปเห็นไปร้องเพลงคู่กันนี่เพิ่นก็สู้นี่ล่ะ
ว่า
กาแฟเพิ่นนี่ล่ะ
ใช่กาแฟของเบิ้ลปทุมราชกับนุกธนดลตัวนี้เป็นพรีเซนเตอร์แล้วอันนี้ก็คือเป็นรสชาติที่เบิ้ลปทุมราชกับนุกธนดลเลือกอันนั้นกล้องลองชิมว่ามันเป็นยังไงอร่อยไหม
ใช่
โอ้โหลีลาการกิน
มันจะกรอบปากเนาะ
อุ้ยกิน
เป็นไง
อุตส่าห์กินหน่อยเดียวนึงไง
เป็นไงเป็นไง
คือเสียบแท้
โอ้
อ่ะถามจริงๆเดี๋ยวฉัน
เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเฝ้า
อ่ะเธอ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้ายกหลายคันกินแล้วนี่สิบ่หิวเขาเลยเด้คันกินไปนี่นี่ไปถึงคอนเสิร์ตอะไรนี่บ่ได้กินหยังเลยเด้เพราะว่าตัวนี้เป็นกาแฟคุ้มหิวเด้นี่
อ๋อมันก็สิหุ่นดีเท่าตัวเดียวนี่
ใช่
เอา
เห็นไหมทำไมพี่นุ๊กพี่เบิ้ลถึง